บุฟเฟ่ชาบูแซลมอนซาซิมิกินได้ไม่อั้นย่านบางบัวทอง มีอะไรบ้างไปดูกัน ขับรถมาทางเลียบคลองบางไผ่ร้านจะอยู่ในตลาดมิซาเอะติดกับเทศบาลบางรักพัฒนา วันนี้เราอยู่กันที่ร้านฮงกี่ชาบูบางบัวทองในร้านกว้างขวางไม่แออัดมีโต๊ะรองรับลูกค้าเพียงพอนั่งสบายๆไม่ต้องเบียดกันร้านเขามีแพ็กเกจให้เลือกหลายราคา
ภาย ร้าน
เราเลือกเป็นแพ็กเกจหกเก้าเก้า นี่ที่เราสั่งได้มาแล้วบอกเลยว่าคุ้มมากเพราะมีทั้งแซลมอนซาซิมิหมึกทาโกะปลาทูน่าหมูเนื้อและของทานเล่นอีกเพียบแกงซาซิมิน่ากินมากเดี๋ยวเรามาลองกินกันค่ะเริ่มจากแซลมอนชิ้นใหญ่ๆจิ้มกับโชยุ
ค่ะ
เนื้อแซลมอนคือเด้งละลายในปากเลย ตามด้วยปลาทูน่าสดๆ สีแดงน่ากิน รสสัมผัสนุ่มไม่คาวเลยค่ะ ถึงคิวของชอบแล้วหมึกทาโกะชิ้นหนากำลังดี เคี้ยวแล้วกรุบๆเด้งๆ อร่อยมาก ไม่รอช้าตามด้วยกุ้งดองแซลมอนดอง กุ้งดองไซส์ใหญ่ผ่าหลังมาให้ด้วย รสชาติน้ำดองหวานพอดีไม่เลี่ยน ส่วนแซลมอนดองเหมือนกันเลย ยิ่งกินยิ่งฟิน มาพูดถึงชาบูมีน้ำซุปให้เลือกสามแบบ เป็นน้ำใส น้ำดำ แล้วก็ต้มยำ ส่วนเนื้อจะมีเนื้อสไลด์ หมูสไลด์ กุ้งสด อยากกินอะไรก็สั่งได้เลย น้ำแบบ refill มีเป็นน้ำอัดลมกับน้ำชาไว้ให้ค่ะอิ่มแล้วปิดท้ายด้วยไอติมเย็นๆเลยค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตาม
ค่ะ ค่ะ
คลิปหน้าเราจะพาไปกินที่ไหนต่อรอดูได้เลย